เอ๊ะ คริสตัลสีฟ้านี้ใช้ยังไงกันนะ ลองใช้ดูสักหน่อย ที่จริงแล้วหลังจากที่ใช้สามารถเลือกผิวได้1 ใน 3 ปลาสีม่วงตัวนี้หล่อมาก เลือกเขาดีกว่า ครอบงำแล้ว รู้สึกถึงความเสียหายเพิ่มขึ้น เพื่อนๆ พวกคุณรู้ไหมคะว่านี่คือปลาอะไร บอกฉันได้นะคะ วิดีโอนี้สิ้นสุดลงแล้ว ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามฉันนะคะ